รายการสถานีความคิดเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับบุคคลทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับดิฉันสุวิญญานุ่นพันธ์ในรายการสถานีความคิด รายการที่จะเปิดมุมมองให้ท่านผู้ชมคิดรอบด้านมากขึ้น ท่านผู้ชมคะในปัจจุบันนะคะ พลังงานฟอสซิลก็นับแต่จะหมดลงหมดลงนะคะ และเราก็ต้องส่งเสริมพลังงานหมุนเวียนให้มากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะประเทศไทยเราเอง ก็มีความก้าวหน้าในการส่งเสริมพลังงานหมุนเวียนมาพอสมควรนะคะ โดยเฉพาะพลังงานแสงอาทิตย์ เพราะว่าบ้านเรานั้นเป็นเมืองร้อนนะคะ แสงแดดมีมากค่ะ แล้วก็เรามีโซลาร์ฟาร์มขนาดใหญ่ เคยเป็นขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ แล้วตอนนี้ก็มีการส่งเสริมกันอย่างต่อเนื่องค่ะ และล่าสุดนะคะก็มีนโยบายจากรัฐบาลค่ะ ที่จะส่งเสริมให้ประชาชนอย่างเราทั่วไปนะคะ สามารถที่จะผลิตไฟฟ้าจากหลังคาบ้านนะคะ โดยใช้โซลาร์เซลล์นั้น ผลิตไฟฟ้าขายให้กับระบบนะคะ ซึ่งโครงการนี้น่าสนใจทีเดียวค่ะ วันนี้เราจะไปพูดคุยกันเรื่องนี้ค่ะ
เราเคยฝันกันว่า พลังงานและผลิตภัณฑ์จากวัสดุสังเคราะห์ จะไม่เพียงปลอดภัยต่อทุกชีวิต แต่จะต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสามารถหมุนเวียนกลับมาใช้ได้ ไม่มีวันหมด วันนี้พลังความรู้ได้เริ่มสร้างนวัตกรรมมากมายที่เราเคยฝันให้กลายเป็นจริง กลุ่มปตทเชื่อมั่นว่า วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
ปัจจุบันพลังงานถือได้ว่าเป็นสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตของมนุษย์ และเป็นกำลังสำคัญที่ผลักดันให้ระบบเศรษฐกิจสามารถขับเคลื่อนไปได้อย่างต่อเนื่อง แต่นับวันพลังงานหลักอย่างเชื้อเพลิงฟอสซิลกำลังจะหมดลงไปเรื่อยๆ ดังนั้นการปลูกฝังจิตสำนึกให้ประชาชนใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า และรู้ใช้อย่างประหยัด เพื่อให้สามารถมีพลังงานไว้ใช้ในอนาคตอย่างยั่งยืน จึงเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งของกระทรวงพลังงาน ซึ่งมุ่งหวังที่จะกระจายองค์ความรู้ด้านพลังงานให้แก่ประชาชนอย่างทั่วถึง และเมื่อไม่นานมานี้กระทรวงพลังงานได้จัดกิจกรรมอบรมสัมมนาให้แก่คณะครูและอาจารย์ในหัวข้อ การใช้สื่อการเรียนการสอนด้านพลังงาน ณ โรงแรมสมุยปาล์มบีชรีสอร์ทเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีกิจกรรมอบรมเวิร์กช็อปให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับแหล่งพลังงาน การอนุรักษ์พลังงาน พลังงานแสงอาทิตย์ และพลังงานลม จากวิทยากรจากกระทรวงพลังงาน และมีแบบทดสอบให้ผู้เข้าร่วมโครงการ เสนอต้นแบบสื่อการเรียนการสอนจำลอง เพื่อให้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการสอนได้จริง สามารถถ่ายทอดกับเพื่อนอาจารย์ และปลูกฝังเยาวชน ให้เกิดจิตอนุรักษ์พลังงานต่อไป
ก็กิจกรรมในวันนี้ครับ ที่กระทรวงพลังงานได้นำมา อบรมให้และก็ถ่ายทอดให้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากนะครับ ก็คือมีทั้งเนื้อหาสาระและก็ กิจกรรมการเรียนการสอนนะครับที่หลากหลายนะครับ แล้วก็มีสื่อที่เหมาะสมนะครับ มาสาธิตให้ ผู้เข้าร่วมอบรมเนี่ยได้เห็นของจริง แล้วก็ความรู้ที่ได้ในวันนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปนำไปให้เด็กเนี่ยนะครับได้สนุกกับกิจกรรม แล้วก็สร้างองค์ความรู้ได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คิดว่า เป็นประโยชน์มากนะครับสำหรับการเข้าร่วมอบรมในครั้งนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสก็อยากให้จัดกิจกรรมอบรมแบบนี้บ่อยๆนะครับ เพื่อที่จะได้มีการมาร่วมสัมมนา และก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอยู่ เสมอครับ
สนับสนุนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน ท่านผู้ชมคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากดร.ปิยสวัสดิ์ อัมระนันทน์ประธานกรรมการมูลนิธิพลังงานเพื่อสิ่งแวดล้อมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในฐานะที่อาจารย์ก็เป็นกูรูทางด้านพลังงานคนหนึ่งเนี่ยเราพูดถึงประเทศไทยเราค่ะว่าเราไม่มีพลังงานฟอสซิลเป็นของตัวเองและเราก็ควรจะส่งเสริมพลังงานหมุนเวียน และทุกคนก็คิดว่า บ้านเราเป็นเมืองร้อนเพราะฉะนั้นพลังงานหมุนเวียนโดยเฉพาะพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยควรจะเป็นพลังงานหมุนเวียนหลักที่เราควรจะสนับสนุนจริงไหมคะ
เราไม่มีพลังงานฟอสซิลเป็นของตัวเองนี่อันนี้อาจจะไม่ถูกทีเดียวนะครับ
มีน้อย
เพราะว่าไม่น้อยนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ไม่น้อย
เราก็มีแก๊สมีน้ำมันมีคอนเดนเซตซึ่งมากพอสมควรแล้วก็ 50% ของพลังงานเชิงพาณิชย์ที่เราใช้เนี่ย มาจากแหล่งในประเทศสมัยก่อนเนี่ยเกือบไม่มีใช่แต่ณวันนี้เนี่ยประมาณ
ค่ะ
50% เพราะฉะนั้นอย่างวันนี้เนี่ยถ้าพูดถึงการใช้พลังงานขั้นสุดท้ายก็คือพวกน้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซลไฟฟ้าเนี่ย เราใช้พลังงาน ขั้นสุดท้ายเนี่ยประมาณเทียบเท่าน้ำมันดิบเนี่ย 1.4 ล้านบาร์เรลต่อวัน 80% เนี่ยเป็น พลังงานฟอสซิล 20% เป็นพลังงานหมุนเวียน ใน 20% ที่เป็นพลังงานหมุนเวียนเนี่ยครึ่งหนึ่งเป็นพลังงานหมุนเวียนดั้งเดิมอย่างเช่นฟืนถ่าน อีก 10% เนี่ยมันจะเป็นพลังงานหมุนเวียนสมัยใหม่อย่างเช่นแสงอาทิตย์
ลม
ลมแก๊สชีวภาพชีวมวลหรือว่า
น้ำอะคะ
เอทานอลไบโอดีเซล น้ำนี่ถ้าเป็นพลังน้ำขนาดเล็กนี่ก็คือ
ถือว่าเป็นดั้งเดิมไหมคะ
เอาแบบใหม่ถ้าเผื่อน้ำเขื่อนใหญ่เนี่ยอยู่ในส่วนที่เป็น
เขื่อน
80% เอาไว้ดีกว่านะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยที่เรามีการพัฒนาพลังงานหมุนเวียนอย่างรวดเร็วและต่อไปอาจารย์คิดว่ามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันเป็นเพราะว่าภาครัฐ เราสนับสนุนพลังงานหมุนเวียนจำได้ว่าแต่ก่อนที่จะมีแผนพัฒนาพลังงานหมุนเวียนเนี่ยตั้งเป้าเอาไว้ทุกคนคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้คิดว่ามันเป็นเป้าที่สูงเกินไปสำหรับประเทศไทยแต่ตอนนี้มันกำลังจะเป็นตามเป้าหมายที่เรามองไปในอดีตแล้วใช่ไหมคะ
การที่พลังงานหมุนเวียนมีการใช้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็มาจากนโยบายของรัฐบาลไทย
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะการรับซื้อจากไฟฟ้าจากผู้ผลิตไฟฟ้ารายเล็กโดยให้มีการ เพิ่มราคารับซื้อในปี 2549 ที่เรียกว่า
ค่ะ
adder เนี่ยที่เพิ่มเข้าไปทำให้ โครงการพลังงานหมุนเวียนมีความคุ้มค่าในเชิงพาณิชย์อย่างแสงอาทิตย์ตอนนั้นเนี่ยก็บวกเข้าไป 8 บาทจากค่าไฟปกติ
อืม
เป็นต้นนะครับแล้วก็ที่จริงแล้วเนี่ยนโยบาย
ค่ะ
นี้เนี่ยก็มีลักษณะคล้ายกับใน หลายๆประเทศที่ประสบความสำเร็จในการพัฒนาพลังงานหมุนเวียนถ้าเผื่อรัฐไม่เข้ามา
อืม
ส่งเสริมสนับสนุน โครงการพลังงานหมุนเวียนก็คงจะไม่เกิดขึ้นเร็วขนาดนี้
ค่ะ
นะครับแต่ว่าไอ้การที่รัฐสนับสนุนในหลายประเทศเนี่ยแล้วโครงการเกิดขึ้นมามันก็ทำให้เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีพลังงานหมุนเวียน ทำให้ประสิทธิภาพสูงขึ้นทำให้ต้นทุนต่ำลงมาจนถึงจุดนี้เป็นจุดที่ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่ผมคิดว่าเราเห็นต้นทุนของพลังงานหมุนเวียนหลายประเภทโดยเฉพาะแสงอาทิตย์เนี่ย
ค่ะ
เริ่มที่จะสามารถแข่งขันกับเชื้อเพลิงฟอสซิลได้แล้วโดยไม่ต้องมีการ
อุดหนุน
ส่งเสริมจาก ภาครัฐอีกต่อไปนะครับ
จริงๆแล้วการที่ภาครัฐอุดหนุนโดยให้ adder อย่างแสงอาทิตย์เคย8บาทอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าพลังงานอื่นลดหลั่นกันไปเนี่ยมันทำให้มันเป็นภาระต่อคนอื่นต่อส่วนรวมไหมคะเพราะว่าเราที่เรารู้คือพลังงานหมุนเวียนมันแพงแพงกว่าพลังงานฟอสซิลมากเหมือนกันแล้วเราก็ส่งเสริมโดยการให้เงินเข้าไปอีกอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะถือว่าเป็นการ สร้างภาระในระยะสั้นผมคิดว่าต้องมองระยะยาวเพราะว่าในระยะยาวเนี่ยเราจะไปอาศัยเชื้อเพลิงฟอสซิลตลอดไปก็คงจะไม่ได้แก๊สธรรมชาติในอ่าวไทย
ค่ะ อืม
ซึ่งราคาถูก
ค่ะ
ปริมาณก็มีจำกัดตอนนี้เราก็นำเข้า LNG
อืม
เข้ามาแล้วในราคาที่สูงกว่าเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าต้องมองระยะยาวถ้ามองระยะยาวแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะไม่ไปถือว่าเป็นภาระเลยนะขอลองคำนวณออกมาดีๆเพราะในช่วงแรกอาจจะเป็นภาระและภาระที่ว่าเนี่ยเรากำลังพูดถึงภาระ ที่ทำให้ค่าไฟสูงขึ้นอาจจะประมาณ 2-3 สตางค์ต่อกิโลวัตต์ชั่วโมงแต่ว่าในระยะยาวแล้ว
อืม
ค่อนข้างแน่ใจว่า มันจะเป็นผลดีเพราะว่าต้นทุนพลังงานหมุนเวียนตอนนี้ก็ลดลงมา
ค่ะ
ชัดเจนแล้วจนถึงจุดที่สามารถแข่งขันกับ การผลิตไฟฟ้าโดยการใช้ LNG ที่นำเข้าจากต่างประเทศ ได้นะครับ
ค่ะและพลังงานหมุนเวียนที่อาจารย์คิดว่าประเทศไทยเรามีศักยภาพมากและสมควรที่จะส่งเสริมคืออะไร
ตอนนี้เนี่ยเราก็ส่งเสริมหลายชนิด
ค่ะ
แล้วก็พลังงานหมุนเวียนที่ ไปได้เร็วที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นชีวมวล
ค่ะ
พวกวัสดุหรือใช้ทางการเกษตร
อืม
เช่นแกลบชานอ้อยเศษไม้
อืม
ทั้งหมดนี้ไปได้เร็วมากตอนนี้เนี่ยมีการผลิตไฟฟ้าจาก
ค่ะ
ชีวมวลก็ประมาณ 2,000 เมกะวัตต์ 2,000 เมกะวัตต์เนี่ยยังคงขยายได้ต่อไปแต่ว่าจะเริ่ม ช้าลงเพราะว่าปริมาณ
เศษไม้มาน้อย
วัตถุดิบมีจำกัดนะครับแต่ก็ยังขยายตัวได้นะ
ค่ะ
ยังมีโอกาสที่ขยายตัว แสงอาทิตย์ตอนนี้เนี่ย ผลิตไฟฟ้าแล้ว530เมกะวัตต์
ค่ะ
แสงอาทิตย์นี่ ปริมาณ แทบจะไม่จำกัดเลยนะเพราะมันขึ้นอยู่กับแสงอาทิตย์
อืม
แล้วก็ต้นทุนของโซลาร์เซลล์ลงมาขนาดนี้เนี่ยผมคิดว่าแสงอาทิตย์เนี่ยจะเป็นตัวที่จะโตเร็ว
อืม
ที่สุดเพราะว่าที่ไหนก็ตามที่มีแสงอาทิตย์ซึ่งประเทศไทยก็มีแสงอาทิตย์ทั่วไปขอให้มีที่เท่านั้นแหละอาจจะเป็นที่ดินที่ราคาไม่ถูกเราไม่แพงเราก็สามารถที่จะสร้างโซลาร์ฟาร์มได้
ไม่แพง
แล้วถ้ามีหลังคาบ้านหลังคาอาคาร สามารถติดตั้ง แผงเซลล์แสงอาทิตย์ได้ก็สามารถที่จะผลิตไฟฟ้าป้อนเข้าระบบหรือว่าทดแทนการซื้อไฟฟ้าจากระบบได้
จริงๆแล้วเราก็มีโซลาร์ฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยใช่ไหมคะ
คงไม่ใช่ใหญ่ที่สุดในโลกเป็นโซลาร์ฟาร์ม
แต่ใหญ่ในเอเชีย
ที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนี้แต่ไอ้โซลาร์ฟาร์มที่ขนาดใหญ่เนี่ยไม่ใช่เป็นอะไรที่ผมคิดว่าน่าตื่นเต้นหรือน่าภูมิใจนะ
อืม
คือโซลาร์ฟาร์มเนี่ย ขนาดที่ไม่ใหญ่เกินไปอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำสำหรับระบบไฟฟ้า
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเผื่อมีโซลาร์ฟาร์มใหญ่ มากเนี่ย
เวลาเกิดอะไรขึ้น
เวลาที่มันเกิด ฝนตกขึ้นมามีเมฆเข้ามาบังเนี่ย
อืม ค่ะ
การผลิตไฟฟ้าก็จะลดลง
ทั้งหมดเลย
ทันทีเพราะนั้นจริงๆแล้วผมกลับคิดว่าโซลาร์ฟาร์มขนาดเล็กๆกระจายทั่วประเทศเนี่ยน่าจะมีความเหมาะสม
อืม
มากกว่าที่จะมี โซลาร์ฟาร์มขนาดใหญ่ 70-80 เมกะวัตต์เพื่อความเท่หรือความดังเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ อืม อืมจริงๆแล้วก็พูดถึงเชิงประสิทธิภาพสู้กระจายกระจายเล็กๆดีกว่า
กระจายเล็กๆน่าจะดีกว่าแล้วก็ต้นทุนต่อหน่วยก็ไม่ได้ ไม่ใช่ว่าใหญ่แล้วจะต้นทุนต่อหน่วยลดลงนะเพราะว่าโซลาร์ฟาร์มก็คือมีเซลล์แสงอาทิตย์เราก็เอาเซลล์มาต่อกัน
อืมอืม
ก็แค่นั้นเองนะครับต้นทุนต่อหน่วยมันไม่ได้ลดลงมากหรอกจากการที่มีฟาร์มขนาดใหญ่มาก
ค่ะ ค่ะมันก็เลยเป็นที่มาของ solar rooftop คือการติดตั้งโซลาร์เซลล์บนหลังคาบ้าน
ครับ ครับ
ค่ะซึ่งตอนนี้นโยบายรัฐบาลก็กำลังสนับสนุนอยู่
ครับใช่
ค่ะและบ้านอาจารย์ก็ได้ติดเหมือนกัน
ครับ
อันนี้คือสำหรับผู้อยู่อาศัยทั่วไปถูกไหมคะ
ผู้อยู่อาศัยทั่วไปนโยบายที่รัฐบาลออกมาเนี่ยก็คือสำหรับบ้านอยู่อาศัยทั่วไปแล้วก็อาคารที่อาจจะขนาดใหญ่ขึ้นเช่น
ค่ะ อืม
โรงงาน
อืม
หรืออาคารพาณิชย์อื่นนะครับ
ค่ะ
ก็มีการ
อืม
กำหนดราคารับซื้อที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับว่าเป็นอาคารหรือว่าขนาด ที่ผลิตไฟฟ้าแค่ไหน
ค่ะทีนี้ถ้าเราจะพูดถึง solar rooftop ที่สำหรับบ้านแล้วเนี่ยคิดว่าหลายๆคนคงสนใจที่จะมีเซลล์แสงอาทิตย์มาติดที่บ้านเราแล้วก็สามารถใช้ไฟฟ้าได้เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาสนทนากันละเอียดถึงว่าการติดโซลาร์เซลล์บนหลังคาบ้านเรือนเราเนี่ยเราจะสามารถลงทุนได้แค่ไหนแล้วก็จะคุ้มค่าหรือไม่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาเจาะลึกกันเรื่องนี้ค่ะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
โครงการจัดการความรู้เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งชุมชน ภายใต้กิจกรรมหลัก การจัดการความรู้ด้านอาหาร คือภารกิจสำคัญของสำนักบริหารงานวิทยาลัยชุมชน ที่จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น โดยในขณะนี้มีวิทยาลัยชุมชน 10 แห่ง ที่ได้สานต่อโครงการดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง และที่ถือได้ว่าเป็นต้นแบบหรือโมเดลแห่งความสำเร็จ คือวิทยาลัยชุมชนสตูล เนื่องจากนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวของผู้ว่าราชการจังหวัด ผนวกกับศักยภาพของวิทยาลัยชุมชนสตูล ในการจัดการความรู้ด้านอาหารพื้นบ้าน จากภูมิปัญญาท้องถิ่น ผนวกเข้ากับองค์ความรู้ด้านวิชาการ จนได้เมนูอาหารซึ่งได้มาตรฐานสากล มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไว้รองรับนักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศ
เราก็เลยมาส่งเสริมในเรื่องของหนึ่งเรื่องของ การผลิตอาหารโดยเราเริ่มต้นจากว่าอาหารที่เราน่าจะใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นได้นะครับก็คืออาหารพื้นเมือง ซึ่งอาหารพื้นเมืองของสตูลเนี่ยมันมีทั้งอาหารพื้นเมืองที่เป็นมุสลิม แล้วก็อาหารพื้นเมืองที่เป็นลักษณะของความผสมผสานระหว่างจีนกับมุสลิมอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับเราก็หยิบเอาอาหารเหล่านี้นะครับมาแล้วก็ดึงภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยมาทำเป็นหลักสูตรพอทำเป็นหลักสูตรปั๊บเราก็นำลงไปสอนในพื้นที่ชุมชนต่างๆ
ตอนนี้อาหารจำพวกนี้ จะทำกินในครัวเรือนใช่ไหมคะ แต่ถ้าสมมุติว่าตรงนี้ถ้าชาวบ้านสามารถเอาความรู้ความสามารถของวิทยาลัยชุมชนเข้าไปช่วยนี้เขาสามารถทำเพื่อ เป็นการประกอบอาชีพได้สบายมากเลยค่ะ
ณ วันนี้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ต่างมีรายได้จากการจำหน่ายอาหารพื้นบ้านที่ได้มาตรฐานสากล และได้รับความไว้วางใจจากนักท่องเที่ยว จนทำให้หลายครอบครัวมีรายได้หมุนเวียนตลอดทั้งปี
เราเคยฝันกันว่า พลังงานและผลิตภัณฑ์จากวัสดุสังเคราะห์ จะไม่เพียงปลอดภัยต่อทุกชีวิต แต่จะต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสามารถหมุนเวียนกลับมาใช้ได้ ไม่มีวันหมด วันนี้พลังความรู้ได้เริ่มสร้างนวัตกรรมมากมายที่เราเคยฝันให้กลายเป็นจริง กลุ่มปตทเชื่อมั่นว่า วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
กลับมาสนทนากันต่อค่ะ อาจารย์คะเมื่อกี้เราทิ้งท้ายกันไว้ว่าถ้าคนจะสนใจติด solar rooftop หรือเซลล์แสงอาทิตย์ที่มาผลิตไฟฟ้าใช้ในบ้านเนี่ยค่ะ อาจารย์มีคำแนะนำไหมคะว่าเราต้องใช้ไฟฟ้าเท่าไหร่ บ้านเราจะต้องยังไงเราถึงจะสามารถจะใช้ solar rooftop ได้อย่างเหมาะสมและคุ้มค่า
รัฐบาลเนี่ยเพิ่งจะออกนโยบายมาเกี่ยวกับการซื้อไฟฟ้าจากเซลล์แสงอาทิตย์ที่ติดตั้งบนหลังคาอาคารหลังคาบ้านนะครับ
หลังคาบ้าน ค่ะ
แล้วก็ให้ราคาที่ ค่อนข้างดี แต่ว่าเราต้องขายไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ย ให้กับการไฟฟ้า
ไม่ได้มาใช้ในบ้านถูกไหมคะ
ไม่ได้ใช้ในบ้านแล้ว
ก็เหมือนกับเราเป็นโรงไฟฟ้าย่อยๆเล็กๆ
เราก็ซื้อไฟฟ้าเข้ามาใช้แยกต่างหากเหมือนเดิม อันนี้เป็นนโยบายใหม่ที่กำลังจะออกมาวันที่เรา
อืม อืม
กำลังคุยกันเนี่ย
อืม
ระเบียบมันยังไม่ออกมา
ค่ะ
ถ้าวันนี้เนี่ย จะทำก็ทำได้แต่เป็นการติดตั้งเซลล์แสงอาทิตย์เพื่อทดแทนการซื้อไฟฟ้า
อืม
จากระบบ
ค่ะ
ความคุ้มทุนความน่าสนใจ
อืม
จะน้อยกว่าในกรณีที่ เราขายทั้งหมดเข้าระบบ
อืม
ตามระเบียบใหม่ที่จะ
ออกมา
ออกมา ถ้าเผื่อเป็นการ
อืม
ทดแทนการใช้ไฟฟ้าจากระบบเนี่ย
อืม
เราก็ควรจะ ไม่ใช้ไฟน้อยเกินไป เพราะถ้าเปิดเราใช้ไฟน้อยเนี่ยค่าไฟ ก็จะถูกนะครับ
ค่ะ
หรือถ้าเป็น ไฟฟ้าค่าไฟแบบ TOU ซึ่งบางบ้านใช้ก็หมายความว่าตอนกลางวันค่าไฟ
ค่ะ อืม
จะแพงเนี่ยถ้าเผื่อเราใช้ไฟเยอะ
อืม
อยู่บ้านเยอะตอนกลางวัน
อืม
แสงอาทิตย์ที่ผลิตมาเนี่ยก็จะทดแทนค่าไฟตอนกลางวัน
อืม
ซึ่งค่อนข้างแพงได้เนี่ย
ค่ะ
อันนี้ก็อาจจะมีความ
คุ้ม
คุ้มทุน
อืม
ทีนี้ ท่านก็ต้องดูครับว่าบ้านที่อยู่เนี่ยเป็นบ้านประเภทไหน
อืม
ถ้าเผื่อใช้ไฟเดือนละสัก 4,000-5,000 บาทเนี่ยผมคิดว่าคงไม่คุ้มแต่ถ้าเผื่อใช้ไฟเดือนละสัก
ค่ะ
15,000 บาทขึ้นไปเนี่ยผมคิดว่าน่าจะคุ้มที่จะติดตั้ง
อืม
เซลล์แสงอาทิตย์บนหลังคาบ้าน
อืม
เพื่อทดแทนการซื้อไฟฟ้าจากระบบ
ทดแทน
แต่ก็แน่นอน
อืม
บนหลังคาก็ต้องมีที่พอด้วยนะ
ค่ะ
เพราะว่า 1 กิโลวัตต์เนี่ยใช้ที่ประมาณ8 ตารางเมตร
อืม
ถ้าเราติดตั้ง 1 กิโลวัตต์ต้นทุนต่อหน่วยก็อาจจะสูงหน่อย แต่ถ้าเกิดสามารถติดตั้งได้สัก
ค่ะ
3 กิโลวัตต์
อืม
ใช้ 24 ตารางเมตร
ค่ะ
ต้นทุนก็จะถูกลงมา
ค่ะ
ต่อหน่วยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยราคาโดยทั่วไปเนี่ยถูกลงมาค่อนข้างจะเยอะมากทีนี้
อืม ค่ะ
สิ่งที่น่าสนใจก็คือนโยบายใหม่ที่ออกมา
ค่ะ
นโยบายใหม่ก็คือขายเข้าระบบทั้งหมด
อืม
ถ้าเผื่อเป็นบ้านอยู่อาศัย ติดตั้งไม่เกิน 10 กิโลวัตต์
ค่ะ
เราจะได้ค่าไฟ 6.96 บาท ต่อหน่วย
ค่ะ
ตลอด 25 ปีเลย
อืม
ซึ่งหมายความว่าถ้าเผื่อเราติดตั้งประมาณ 3-4 กิโลวัตต์ เอาสักตีสักว่า 4 กิโลวัตต์
อืม
ก็ต้องใช้เนื้อที่ประมาณ 32 ตารางเมตรเนี่ย
32 ตารางเมตร
เราก็น่าจะได้ผลตอบแทนการลงทุนที่คืนทุนได้ภายในประมาณ 10 กว่าปีนะ
ค่ะ
10 กว่าปี
อืม แต่ว่าเราจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา
ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาเนี่ยน้อยมากนะ เพราะข้อสำคัญก็คือว่า เราลงทุนเยอะมากในช่วงแรกอาจจะเยอะหน่อย
อืม
ถ้าซื้อของดีนะ ถ้าซื้อของดีเนี่ย
ค่ะ
4 กิโลวัตต์ก็อาจจะประมาณ 400,000 บาท กิโลวัตต์ละแสนบาท
อืม
ของดีนี่ก็คือต้องแน่ใจว่าเซลล์ที่ซื้อเป็นของดี
ค่ะ
อยู่กับเราได้ 25 ปี อย่างในกรณีบ้านผมเนี่ยผมก็ใช้
อืม
เซลล์แสงอาทิตย์ของเคียวเซราของญี่ปุ่น
ค่ะ
ราคาแพงหน่อย
อืม
ต้นทุนมันก็ออกมาประมาณ 100,000 บาท ต่อกิโลวัตต์เราอาจจะ
บ้านอาจารย์ติดเท่าไหร่คะ
ผมติด 3.8 กิโลวัตต์ แล้วก็
ใช้เนื้อที่
ผู้ติดตั้งเนี่ยก็คือบริษัท SPR ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ SPCG ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ แต่ถ้าเราไปเอาของถูกนะ
อืม
ของจีนเนี่ยอาจจะถูกกว่านี้
ค่ะ
แต่ปัญหาคือว่าเราแน่ใจได้ยังไงว่า
อืม
ลงทุนไปแล้วติดตั้งไปแล้วเนี่ยมันจะอยู่กับเราไปอีก 25 ปี ถ้าเผื่ออายุการใช้งาน สั้นกว่านี้
อืม
ไอ้ความคุ้มทุนที่เราคิดว่าจะคุ้มทุนคืนทุนได้ภายใน 10 ปีเนี่ยอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ
มันมีการรับประกันไหมคะ
ถ้าเป็นในกรณีของบริษัทที่มีชื่อเสียงอย่าง Kyocera เนี่ย
อืม
เขารับประกัน
25ปีเลยเหรอคะ
25 ปี คุณภาพเนี่ยมันอาจจะลดลง แต่ก็จะรับประกันว่าประสิทธิภาพจะลดลงไม่เกินปีละเท่านั้นเท่านี้
อืม อืม
ทีนี้บริษัทบางบริษัทเนี่ยราคาถูก
ค่ะ
รับประกันแต่เราเห็นแล้วว่าบางบริษัทที่
อืม
ล้มละลายไปก่อนที่
จะถึงอายุอืม
จะถึงเวลา เพราะฉะนั้นก็ให้แน่ใจด้วยว่า
อืม
บริษัทที่เราซื้อเซลล์เนี่ยเป็นบริษัทที่มีความ
เชื่อถือได้
มั่นคงน่าเชื่อถือได้ใช่ครับ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยอย่างสมมุติบ้านอาจารย์ที่ใช้ ไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ทดแทนการซื้อไฟฟ้าจากข้างนอกซึ่งการซื้อไฟฟ้าจากข้างนอกก็หน่วยละประมาณ3บาทกว่า
บ้านผมนี่ใช้ไฟค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
เดือนหนึ่งก็ประมาณ 20,000 บาท แล้วกลางวันเนี่ยก็ใช้เหมือนเป็นออฟฟิศด้วย ตอนนี้ผมไม่ได้ทำงานประจำเพราะฉะนั้นผมก็ใช้บ้านเป็นออฟฟิศด้วยตอนกลางวัน
ค่ะ
บ้านนี้เนี่ยใช้ไฟแบบ
ค่ะ
TOU ก็คือ ค่าไฟแพงในช่วงพีคของระบบ
ค่ะคือช่วงกลางวัน
ถูก กลางวันแล้วก็ถูกในช่วงกลางคืน เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าค่าไฟที่ผมจ่ายเนี่ย ในช่วงกลางวันเนี่ยที่มันมีการที่มีแสงแดดเนี่ยเฉลี่ยออกมาแล้ว
อืม ค่ะ
5.2 บาทต่อกิโลวัตต์ชั่วโมง
ค่ะ
ทั้งที่ ในช่วงเสาร์อาทิตย์เป็น off-peak นะเพราะฉะนั้นแสงอาทิตย์ที่เอามาผลิตไฟฟ้าได้
ค่ะ
ทดแทน
อืม
การซื้อไฟฟ้าจากระบบในช่วงกลางวันเนี่ยมันลดค่าไฟผมได้ในช่วงกลางวัน 5.2 บาท
อืม
ต่อกิโลวัตต์ชั่วโมงเพราะฉะนั้นบวกลบคูณหารแล้ว
อืม
ในช่วงเดือน 2 เดือนที่ผ่านมาที่มีการติดตั้งเนี่ย ผมก็ประหยัดเงินได้ประมาณ 2,200 บาท
อืม
ต่อเดือนก็ถือว่าไม่เลวนะจาก
ค่ะ
20,000 บาทค่าไฟลดลงชัดเจน แล้วก็ไม่เลวเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน แสงอาทิตย์ผลิตไฟได้ค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับในช่วงหน้าแล้งหรือว่าในช่วงหน้าหนาวนะครับ
แล้วจริงๆแล้วการใช้เซลล์แสงอาทิตย์ในบ้านเนี้ยสะดวกมากแค่ไหนคะเราจะรู้ได้ไงคะว่าตอนนี้เราใช้ไฟไปเท่าไหร่เราจะคำนวณออกมาได้เลยไหมคะว่าเดือนนี้เราจะประหยัดค่าไฟได้เท่าไหร่
ก็มีการวัดมีเครื่องมือวัดแล้วก็มีระบบที่เรียกว่า Home Energy Management System
ค่ะ
ที่แสดงให้เห็นเลยว่าเราใช้ไฟเท่าไหร่วันนี้
อืม
ในขณะนี้ใช้เท่าไหร่
อืม
ผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์เท่าไหร่
ค่ะ
ซื้อไฟฟ้าจากระบบเท่าไหร่แล้วก็มีตัวเลขย้อนหลังด้วยว่าแต่ละวันนี้ตกลงเราผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์เท่าไหร่และที่จริงมันบอกด้วยนะว่าไอ้อุปกรณ์หลักๆของเราเนี่ย ใช้ไฟฟ้าเท่าไหร่เช่นเครื่องปรับอากาศเครื่องที่1ใช้เท่าไหร่ทีวีใช้เท่าไหร่เป็นต้นครับ
โอ้ ทำให้เรารู้ได้ขนาดนั้นเราก็สามารถวางแผนการใช้ไฟฟ้าของเราให้ประหยัดได้เหมือนกันถ้าอย่างนั้น
ก็วางแผนได้ซึ่งผมคิดว่าน่าสนใจมากเพราะว่าพอเห็นข้อมูลการใช้ไฟฟ้า
อืม
ในช่วงของวันแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันก็เลยเห็นภาพเลยว่าตกลงตอนนี้ผมใช้ไฟเยอะในช่วงไหนเพราะฉะนั้นผมควรจะทำอะไรเพื่อให้ประหยัดไฟได้มากกว่านี้ด้วยนะครับ
ใช้ไฟน้อยลง อืมค่ะเพราะฉะนั้นระบบนี้ก็สะดวกท้ายสุดค่ะอาจารย์คิดว่าจะมีประชาชนคนไทยสนใจเรื่องนี้เยอะไหมคะ
ผมคิดว่าน่าจะสนใจเยอะนะครับเพราะว่าราคาเซลล์แสงอาทิตย์เนี่ยลดลงมาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
แล้วก็นโยบายที่ประกาศออกมาเนี่ยไม่ใช่เฉพาะของการติดตั้งเซลล์แสงอาทิตย์บน
หลังคาบ้าน
หลังคาบ้านนะแต่เป็นหลังคาโรงงานหลังคาอาคารด้วยเพราะนั้นก็เปิดกว้าง
ค่ะ อืม
ขอให้มีพื้นที่บนหลังคาเท่านั้นแหละ
อืม
ก็ใช้ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นใครมีพื้นที่บนหลังคาเยอะก็ได้เปรียบ
ครับใช่
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะดร.ปิยสวัสดิ์ อัมระนันทน์ประธานกรรมการมูลนิธิพลังงานเพื่อสิ่งแวดล้อมค่ะขอบคุณค่ะ
ดีครับ
ท่านผู้ชมคะวันนี้เวลาของรายการสถานีความคิดหมดลงแล้วค่ะดิฉันสุวิญญานุ่นพาลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ